สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ฟาร์มไส้เดือนผู้กองแม็กนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ก็มีเพื่อนๆนะครับ ถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า จะเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราต้องเริ่มยังไง เราต้องเริ่มต้นยังไงอ่ะวันนี้ผมก็จะมาสรุปวิธีการนะครับ ง่ายๆ สามารถเข้าใจได้ใน สาม นาทีนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีกระมังนะครับ กระมังขนาด ห้าสิบ เซนติเมตร เจาะรู ผมใช้แบบเจาะรูนะครับ สอง ก็คือกระจาดพลาสติก อ่า เอาไว้ เอาไว้ ปิดฝากระมัง อ่า อย่างที่สามก็คือมูลวัวนมที่แช่น้ำแล้วนะครับ มูลวัวนมที่แช่น้ำแล้ว หนึ่งถึงสอง วัน อ่า แล้วก็สี่ พันธุ์ไส้เดือนที่เราจะเลี้ยง ในคลิปนี้จะใช้ไส้เดือนพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ เอ่อ น้ำหนัก น้ำหนักไส้เดือนพันธุ์ เอ เอฟ ที่ใช้นะครับ ก็คือ สองร้อย กรัมต่อ หนึ่ง กะละมัง อ่า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีขั้นตอนวิธีการทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมมูลวัวก่อนนะครับ ก็คือมูลวัวหรือ bedding นะครับ เราต้องเตรียมมูลวัวก่อน เพื่อที่จะมาเป็นวัสดุในการเลี้ยงไส้เดือน ก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียม bedding โดยจะนำมูลวัว ที่เรามีนะครับ มาใส่กะละมังหรือกระบะผสมปูนครับ หรือวัสดุภาชนะอื่นๆที่ที่เรามีแช่ไว้ก่อน หลังจากนั้น <coughs> เราก็จะมาตรวจสอบว่า มูลวัวนมอ่ะที่เราแช่ไว้อ่ะมันใช้ได้หรือยัง ก็จะใช้วิธีการสังเกตนิดนึงครับว่า มูลวัวเนี่ยยังมีแก๊สอีกไหม ก็คือจะมีฟองๆลอยขึ้นมา สองก็คือเนื้อมูลวัวเนี่ยจะนิ่ม หลังจากนั้นเราก็เอามูลวัวที่แช่น้ำแล้วครับ มาใส่กะละมังที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นเราก็นำไส้เดือน เอ เอฟ มาใส่ใน bedding จากนั้นเอา ตัวกระจาดนะครับมาปิด มาปิดกะละมังไว้เพื่อกันนกกันหนูกันแมลงที่จะเข้ามารบกวนไส้เดือนของเรา รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ไส้เดือนก็จะให้ผลผลิตเป็นมูลไส้เดือน สามารถออกไปจำหน่ายได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงไส้เดือนไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากเริ่มเลี้ยงไส้เดือนสามารถติดตามเพจ ฟาร์มไส้เดือนผู้กองแม็กนะครับ ผมจะทำคลิปข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ โพสต์ไว้ที่เพจ เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตาม ดูได้นะครับที่เพจในทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ